สวัสดีครับ สวัสดีครับผมคลิปนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลบอมนะครับผมจากรถบ้านมือสอง Unicorn ทู Car นะครับผมวันนี้ก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับมีอีกหนึ่งคันนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาเลยครับผมที่จะเอามา ถ่ายรีวิวนะครับให้ ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะครับผมว่า ผมมีมีรถอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น D-Max เอ่อ Revo นะครับผมนิสสันนาวาร่านะครับผมรวมไปถึง เจ้า Ford Ranger นะครับผมตัวนี้ก็เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผมกับชุดแต่งหล่อๆเลยนะครับสีดำนะครับสีดำดุเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็มีชุดแต่งนะครับเป็น ชุดแต่งที่ฝากระโปรงนะครับผมเขาไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่าอะไร นะ นะครับแล้วก็โลโก้ตัวใหม่นะครับผมสีแดงนะครับ Ranger นะครับ Ford Ranger นะครับผม Ford อยู่ข้างล่าง Ranger ข้างบนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่น่าใช้ในบ้านเรานะครับผมเป็น อีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมที่คนนิยมกันนะครับผมเขาไปแต่งในสไตล์ออฟโรดนะครับผม ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเปลี่ยนแค่ล้อแม็กยางใหม่นะครับแล้วก็เนี่ยมีชุดแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ดูหล่อแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผมเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับผม สองจุดสอง ตัวนี้นะครับผมแรงม้ามาด้วย ในม้าเดิมๆในเครื่องนะครับผมมาทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าด้วยกันนะครับผมก็เครื่องยนต์ สองพันสอง นะครับผมก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็แรงด้วยนะครับประหยัดน้ำมันไม่พอต้องแรงด้วยนะครับ เอ่อ เป็นตัวสเปครุ่นนะครับจะเป็น Open Cab นะครับ XL Plus นะครับ XL Plus High Rider นะครับใส่ล้อขอบ สิบหก แล้ว เอ่อ ยางนี่สอง ห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผมเดิมโรงงานเลยนะครับเป็นหกรูนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับผมทีนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ Ford ก็รายละเอียดก็ อยากให้มาดูรถจริงๆดีกว่าอยากให้มาลองขับดูดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนมันจะ เป็นอย่าง ที่เห็นในกล้องไหมนะครับ Open Cab นะตัวนี้ cab เปิดได้นะครับเป็นตัว Open Cab cab เปิดได้บางคนก็จะเรียก Smart Cab นะครับบางคนก็จะเรียก Spec Cab นะครับแต่ไม่ใช่นะครับสำหรับ Ford แล้ว ชื่อจริงเขาจะเรียกว่า Open Cab นะครับ อ่ะ เป็นรถกระบะยกสูงนะครับผม ที่น่าใช้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับผม โปรโมชั่นนะครับผมออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะไม่ต้องเสียตังค์นะครับนี่ออกง่ายๆนะครับออกรถง่ายๆเลยฟรีดาวน์นะครับผมมันก็จะมี เล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวครอบ นะครับตัวครอบไฟท้ายนะครับก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับผม น่ารักน่ารักนะครับผมดูดีนะครับผมก็จะให้เสริมความหล่อขึ้นไปสำหรับช่วงบั้นท้ายนะครับ ข้างหลังก็นี่เหมือนเหมือนกันนะครับผมฟอร์ดจะมีโลโก้ใหญ่ๆเลยนะครับ มีอะไรอีกเอ่ยตัวนี้ บรรทุกหนักก็ดีนะบรรทุกหนักได้ดีนะครับผมวิ่ง ประหยัดน้ำมัน เร็ว แล้วก็ ใช้งาน ได้ทุกรูปแบบนะครับส่วนใหญ่ถ้าแต่งให้สวยแต่งให้หล่อนะครับผมแต่งให้มันเข้านะครับรุ่นนี้นะ ถ้า Ford Ranger นะครับผมต้องแต่งแนวออฟโรดนะครับผมเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมากเลยจินตนาการตามผมนะครับถอดล้อนี้ออกเอาล้อแม็กลายหยดน้ำล้อแม็กหยดน้ำใส่ยางมอนสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมล้อวิบากอะไรอย่างเงี้ยนะเออที่ว่าขึ้นเขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้หล่อเลยนะครับผมง่ายๆเลยแค่นี้อ่ะทีนี้ซูมเข้ามาที่ห้องเครื่องนะครับผมก็ เออเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะครับเชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะครับตัวนี้มีเทอร์โบ นะครับรถกระบะส่วนใหญ่จะมีเทอร์โบหมดนะครับนอกจากเป็นรถกระบะที่เป็นเครื่องเบนซินนะครับที่จะไม่มีเทอร์โบนะครับถ้าเป็นเครื่องดีเซลจะมีเทอร์โบทั้งหมดนะครับผมเพราะเครื่องดีเซลเนี่ยเป็น เครื่องยนต์ที่มันมีแรงอัดมากกว่าเบนซินนะครับผม แล้วก็กำลังมันจะเยอะกว่านะครับ ตัวรถเนี่ยเดิมๆนะครับเดิมมากเดิมสนิทเดิมจริงๆนะครับผม หัวน็อตไม่เคยถลอกเลย หัวน็อตไม่มีรอยถลอกเลยนะครับผมไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับการันตีได้เลยว่ารถผมไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้หรือพลิกคว่ำนะครับผมฝากระโปรงนี่จะเป็นแบบไม่ต้องยกค้ำนะครับไม่ต้องเอามีแบบ เสียบอะเออไม่ต้องแบบเสียบปั๊บนี่ตัวนี้เป็นโช้คนะครับสำหรับ Ford เขาจะทำ ประมาณนี้จะทำเป็นจะไปทำเป็นโช้คนะครับผมจะแหวกไปอีกแนวนึงนะครับทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับผมเพราะบางคนตัวเตี้ยเนาะบางคนตัวเตี้ยแล้วมายกค้ำไม่ได้อีกหนักฝากระโปรงก็หนักนะครับผมฟอร์ดงัดขึ้นเลยตอนลงก็ถ้าตัวไม่ถึงก็เกี่ยวนี่โยกลงเลยนะครับผมง่ายๆอ่า มีอะไรอีกล่ะ ทีนี้ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมตัวรถเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะครับผมชื่อรุ่นอะไรก็พอรู้คร่าวๆกันอยู่แล้วนะครับผมอยากทดลองขับเข้ามาลองขับได้นะครับผมเราให้ทดลองขับฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับบางคนบอกว่าอันนี้อันนี้เคยเคยเจอนะว่าลูกค้า เข้ามาเนี่ยขอลองขับรถได้ไหมเคยไปที่อื่นแล้วเคยไปอีกที่หนึ่งเขาไม่ให้ลองรถเลยเขาไม่ให้สตาร์ทเครื่องเลยเขาให้ทำสัญญาอย่างเดียวนะครับผมเรื่องผ่านก็ค่อยไปลองรถนะครับผมที่นี่ไม่ต้องรอให้เรื่องผ่านนะครับลองรถก่อนได้เลยนะครับมาดูแล้วโอเคสมมุติว่าชอบชอบใจเจ้า Ford Ranger คันนี้มากนะครับผมเออถูกใจถูกชะตากับมันว่า อ่ อยากอยากจะเอาไปเป็นอยากจะได้คันนี้นะครับแต่อยากลองขับดูก่อนนะครับว่าสเปคที่เราตั้งไว้ ประมาณนี้ แต่เราไปลองขับมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมลองขับได้เลยนะครับเอาให้สมใจเอาแบบว่าให้จุใจเลยนะครับ ค่อยทำสัญญาผมเคยมีลูกค้านะลองรถอยู่ครึ่งวัน ผมก็พาเขาไปลองคันนี้เสร็จเอาเข้ามาเอาคันนี้ออกไปลองเอาคันนี้เข้าไปลองลองอยู่ประมาณเกือบสิบคันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า รุ่นไหนก็ได้ ขอให้เขาขับแล้วเขารู้สึกสบายใจเขา ขับแล้วเขาขับสบายเขา เขาใช้งานง่ายง่ายกว่าตัวเขาเองนะครับก็พาเขาลองอยู่ประมาณสิบคันนะครับกว่าจะเลือกได้หนึ่งคันนะครับก็ค่อยทำสัญญานะครับไม่มีปัญหานะครับผมน้ำมันผมเติมเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงนิดนึงนะทีนี้จะเข้าสู่ประเด็นสำคัญแล้วนะครับผมคันนี้ Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด นะครับ Open Cab XL Plus Hi-RIDER นะครับเครื่อง สองจุดสอง manual นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ manual หก speed นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับกับชุดแต่งหล่อๆนะครับผม ราคาคันนี้โดนใจมากนะครับผมราคาคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ นะครับผม ปีแรกลูกค้าจะผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาท นะ หกพัน กว่าด้วย หกถึงเจ็ด ประมาณ เจ็ดพัน นี่แหละนะครับหนึ่งปีแรกนะครับเราช่วยค่างวดให้ลูกค้าผ่อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพัน หน่อยๆเองนะครับผมส่วนปีต่อไปนะครับงวดที่สิบสามขึ้นไปจนถึงงวดสุดท้ายนะครับค่างวดก็จะอยู่ประมาณ แปดพัน กลางๆนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ไม่เข้าใจโปรโมชั่นทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าโปรโมชั่นมันเป็นยังไงนะครับที่บอกว่าออกรถฟรีดาวน์ช่วยผ่อนหนึ่งปีนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีค่าจัด ค่าจองค่าโอนค่าประกันภัยภาษีพรบ นะครับหรือว่าล้อแม็กยางใหม่อะไรที่เราลงโฆษณาไปนะครับจริงไหมจริงครับผม บางคนเข้าใจว่านะครับ ออกรถแล้วเราผ่อนให้หนึ่งปี นะครับบางคนเข้าใจว่าไม่ต้องจ่ายค่างวดเลยหนึ่งปีอันนี้ลูกค้าเข้าใจผิดนะครับผมคำว่าช่วยผ่อนหนึ่งปีคือเราช่วยค่างวดลูกค้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่างวดสมมุติค่างวด หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าก็จะจ่ายอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่ว่า หนึ่งหมื่น บาท ค่างวดลดออกมา หนึ่งหมื่น บาทแล้วเราจ่ายให้หนึ่งปีเลยสิบสองงวดคือแสนสองไม่ใช่นะครับเราจะช่วยแค่ เบื้องต้นประมาณนะครับผมเราจะช่วยค่างวดลูกค้าหนึ่งปีนะครับให้ลูกค้าผ่อนถูกลงนะครับผมก็ มันก็ช่วยซับ support เราได้เยอะเหมือนกันนะครับผมเอกสารยุ่งยากไหมที่นี่นะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปย้อนหลังสามเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนหรือท่านใดไม่มีสลิปเอาเป็นใบรับรองเงินเดือนมาก็ได้นะครับ ร้านของเราอยู่ไม่ไกลเลยนะครับอยู่ร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้า เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับผมท่านใดมาไม่ถูกโทรได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ส อง สอง สอง สาม สาม นะครับหรือจะโทรหรือจะ inbox มาที่ Facebook Fanpage นะครับผมทักข้อความเข้ามาเลยเดี๋ยวมีเซลล์มีแอดมินรอ คอยให้ คำปรึกษาตลอดนะครับติดปัญหาเรื่องไหนแบ็คลิสบูโรเป็นยังไงบ้างพี่อายุงานน้อยนู่นนี่นั่นนะครับผมอายุเยอะ อายุเกินหกสิบไปแล้วซื้อได้ไหมอายุยี่สิบต้นๆซื้อได้ไหมซื้อคนเดียวได้ไหมไม่มีคนค้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับโทรหาเราได้เลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง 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 สาม สาม หรือว่าจะ inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage รถบ้านมือสอง Unicorn ทู Car ช่องทาง ไลน์นะครับผม ใส่ at นำหน้านะครับแล้วก็ตามด้วย Unicorn ทู Car นะครับผมเข้าไปดูรถเลือกดูรถเพิ่มเติมได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิคอร์น ทู คาร์ ดอท คอม นะครับมีรถทุกคันที่ ที่เราลงไปนะรถทุกคันที่จอดอยู่ในนี้คือเราจะลงในเว็บเว็บไซต์ไว้หมดแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบว่า ดูในเพจมันก็เห็นน้อยไม่พอเข้าไปในเว็บไซต์นะครับผมจะมีให้ครบทุกรุ่นเลยที่เรามีขายนะครับที่เรามีขายที่เราซื้อมาซื้อมาปุ๊บถ่ายรูปเรียบร้อยคันนี้ก็สักพักถ่ายแล้วถ่ายรูปลงเพจเรียบร้อยแล้ว นะครับถ่ายรูปลงเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับให้ลูกค้าเข้าไปค้นหาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ชอบคันไหนแคปรูปไว้นะครับส่งเข้ามาหาเราได้เลยหรือว่าโทรมาหาเราได้เลยนะครับผมอ่าโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับผมเดือนนี้ก็ยังมีต่อไปอยู่นะครับสู้ภัยโควิดไปด้วยกันนะครับผมฝากพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับผมช่วยกันนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ สวมแมสนะครับพกเจลล้างมือด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปในสถานที่เสี่ยงมานะครับผมก็อย่าปกปิดไทม์ไลน์นะครับที่ผมในรีวิวนี้นะครับผมที่ไม่สวมแมสไม่ใช่อะไรกลัวลูกค้าฟังไม่ได้ยินกลัวฟังไม่ชัดเฉยๆนะครับปกติผมจะใส่แมสตลอดเวลานะครับผมเพื่อป้องกันป้องกันเขามาติดเราด้วยป้องกันเราไปติดเขาด้วยนะครับผมตอนนี้เรามองไม่เห็นเชื้อโรคนะครับฝากคนไทยทุกคนนะครับรักกันเข้าไว้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซลบอมจะขออนุญาตลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นรถอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ